สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรายการ UNBOX ค่ะ อย่างที่บอกเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ คือต้องบอกเลยว่าจริงๆก็มีติดต่อมาพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่เป็น Fairychin นะคะเราทำเกี่ยวกับชินชิล่ามากว่า 20 ปี เพราะฉะนั้นก็จะมีกฎเกณฑ์นิดหน่อยแหละ อารมณ์แบบจู่ๆจ่ายตังมาแล้วจะให้เราพูดว่าสินค้าดีทุกอย่าง อันนั้นขออนุญาตไม่รับนะคะก็สปอนเซอร์ของเราเนี่ยก็ต้องเป็นสปอนเซอร์ที่เข้าใจตรงกันว่าเราจะนำเสนอข้อมูลในมุมของการเลี้ยงชินชิล่าแบบที่มันถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างอะไรที่มันต้องมีติ หรือว่ามันต้องมีปรับหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราต้องบอกกับลูกค้าอย่างเงี้ย ก็ต้องยอมรับเหมือนกัน จะให้เรามาพูดว่าอ๋ออันนี้ดีที่สุด อันนี้ดีค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะเงี้ยไม่ได้
No.
ถ้าอะไรที่ดีเราก็จะบอกว่าดี ถ้าอะไรที่ใช้แล้วแล้วเราต้องปรับหรือว่าต้องแก้นิดๆหน่อยๆอะค่ะ ก็จะต้องเป็นไปตามนั้นนะคะ ก็ได้สปอนเซอร์ของเรามาค่ะ
Okay.
ก็คือวัสดุทดแทนพลาสติกนะคะ ที่ช่วยในการปูกรงสัตว์เลี้ยงค่ะ ยี่ห้อ เดี๋ยวเราจะมา unbox ของในนี้กัน คือเขาให้มาแบบเยอะพอสมควรเลย เรียกได้ว่า เจ้าของทุ่มแล้วก็ใจดีมากๆ ด้วยคอนเซปต์อะค่ะ ก็คือว่าพี่จะเอาวัสดุของเขานะคะ มาปูกรงใต้ถาดอย่างเงี้ยค่ะ นี่ปูกรงตรงนี้ทดแทนวัสดุปูกรงโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งเขาทักมาเนี่ยช่วงเวลาที่เหมาะมากๆ เพราะว่าช่วงกับพี่ตุ๋ยกลับบ้าน แล้วพี่ต้องอยู่ทำความสะอาดทุกอย่างเอง ต้องบอกนี้ก่อนว่าตอนที่ช่วงกับพี่ตุ๋ยอยู่อะค่ะ พี่จะทำความสะอาดใต้ถาดอะไรพวกนี้ประมาณสัก3วันต่อครั้ง มันเลยทำให้ตัวของพี่เองเนี่ยไม่ได้ใช้วัสดุปูกรงนะคะ ซึ่งตอนที่ท่านเจ้าของผู้ใจดีวัสดุปูกรงทักมาเนี่ยก็แบบเอ้ยโอเคเลย แล้วก็พอคุยคอนเซ็ปต์กันแล้ว เราค่อนข้างชอบนะคะ ก็น้องเขาก็เลยให้พี่ช่วยวัดขนาดกรงว่ากรงที่ฟาร์ม Fairychin ทั้งหมดมีกี่กรงและมีกี่ขนาด ซึ่งน้องก็ทำมาทุกขนาดที่พี่มีเลย อันนี้นะคะ จะเป็นอันที่สำหรับน่าจะเป็นกรง R6 นะ อันนี้พี่เอามาด้วยเผื่อไว้ เผื่อถ้ามัน work ใช่ปะน้องๆจะได้ซื้อไปใช้กันได้นะคะ แล้วก็มีหลากหลายแบบเลยก็ขออนุญาตแกะ อันนี้ละกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามา unbox อันนี้กัน จริงๆแล้วอ่ะแอบมีแกะเช็คกับทางเจ้าของไปแล้วนิดนึง แต่อันนี้ก็แกะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นว่าไม่เห็นกล่องนี้แล้วกันนะ แต่ได้มาเยอะมาก ได้มาแบบทุกขนาดทุกแบบเลย นี่ค่ะ น้องเขาบอกว่าเขาใช้ทุกอย่างที่เป็นวัสดุรีไซเคิลทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่า โจทย์หนึ่งของเขาคือเขาต้องการที่จะลดขยะแล้วก็เหมือนแบบ ใช้อะไรที่มันสามารถเป็นสินค้าทดแทนได้ แต่ว่าวัสดุปูกรงที่เขาให้มาค่ะที่เป็นกระดาษรองเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ใช้จากรีไซเคิลนะใช้จากของเขาแท้ 100% เลยก็คือเป็นเยื่อไม้นะคะแล้วก็นำมาอัดในรูปแบบกระดาษแล้วก็เคลือบพลาสติกเพื่อที่จะป้องกันการซึมน้ำนี่เดี๋ยวเอามาลองดูกันว่า ใช้แล้วมันโอเคไหมมันยังไงไหมก่อนอื่นเราเริ่มจากการแกะก่อนนะคะ เขาบอกว่า1รีมรู้สึกมีประมาณ500แผ่น ที่ก็ใช้กันยาวๆไปเลยแหละเอาง่ายๆนะคะ นี่เพื่อนๆอาจจะมองยังไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวพี่หยิบออกมาให้ดูมันจะแตกต่างจากความคุ้นเคยที่เราเคยใช้นะคะ ปกติอะเราจะใช้วัสดุรองกรงที่มันเป็นลักษณะเหมือนแพมเพิร์สถูกไหมแพมเพิร์สรองซับอันนี้มันจะแตกต่างออกไปค่ะ มาดู อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนกระดาษถ้าอารมณ์ง่ายๆก็เหมือนกระดาษห่อข้าวมันไก่เนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือวิวัฒนาการมาจากต่างประเทศนะคะเห็นที่น้องเขาบอกคือมีลูกค้าสั่งมาจากต่างประเทศค่ะแล้วก็ได้รับออเดอร์มาพอถึงช่วงสักพักหนึ่งแล้วมาเอาของไม่หมดว่าอย่างนั้นเถอะแล้วเขาก็เป็นคนที่เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วก็เลยลองเอามากับลูกของตัวเองที่บ้านแล้วพอถึงเวลาจริงเฮ้ยมันใช้แล้วมัน work มากเขาก็เลยมาลองทำขายนะคะนี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนถ้าอารมณ์เข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนกระดาษห่อข้าวมันไก่แต่ว่ามันไม่ใช่เพราะว่าการเคลือบพลาสติกนะคะแล้วก็กระดาษตรงนี้มันจะเป็นเนื้อกระดาษที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นเนื้อกระดาษที่ของใหม่เลยไม่ได้เกิดจากการรีไซเคิลนะคะแล้วก็แผ่นค่อนข้างบางแต่ว่า น้องเขาเคลมว่าซับน้ำได้ค่อนข้างโอเค อารมณ์เหมือนเราใช้อันเนี้ยแทนกระดาษหนังสือพิมพ์เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ค่ะกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยค่อนข้างหายากละรวมถึงกระดาษหนังสือพิมพ์ค่อนข้างอันตรายนะคะถ้าเกิดว่าลูกๆเราหยิบขึ้นมาแทะเนื่องจากหมึกในนั้นค่ะมันเป็นหมึกที่มีสารประหลอดแล้วก็สารตะกั่วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาใช้วัสดุทดแทนกระดาษหนังสือพิมพ์กันนี่มันจะมี2ด้านด้านนี้จะเป็นด้านพลาสติกที่เคลือบเอาไว้เพื่อป้องกันการซึมของน้ำนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นด้านกระดาษซึ่งเราจะเอาด้านนี้ค่ะในการปูกรงแล้วก็ให้ด้านนี้ขึ้นมานะคะนี่แบบนี้แล้วเราก็จะปูในกรงสัตว์เลี้ยงเลยแล้วก็เวลาเขาฉี่หรือเขาอึก็คือจะใส่ลงมาในนี้ถึงเวลาเราก็รวบเก็บอย่างนี้ขึ้นเลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ผลิตภัณฑ์อันนี้จะผ่านไหม ซึ่งพี่อยากจะทดลองหลายช่วงมากๆตั้งแต่เริ่มปูนะคะ จนถึง 1 อาทิตย์หลังจากใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็พี่จะใช้ติดต่อกันเนี้ยค่ะ ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ ก็พอดีเป็นช่วงที่ชุ่มไม่อยู่พอดี ก็พี่ก็จะเป็นคนทำความสะอาดทุกอย่างเองค่ะ ก็จะเหนื่อยหน่อย ได้วัสดุปูกรงมาช่วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามัน work จริงหรือเปล่า ติดตามตอนต่อไปค่ะ
Several months later.
เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าเมื่อเราใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง แต่ต้องบอกก่อนนิดนึง มันมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยค่ะ ตอนแรกๆที่พี่อัดคลิปเมื่อกี้ก็คือต้นคลิปที่เราเปิดคลิปกันเมื่อกี้จริงๆพี่อัดตั้งแต่ตอนเดือนเมษาค่ะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะออกอากาศตอนเดือนพฤษภา แต่ว่าเกิดปัญหานิดหน่อยเนื่องจากว่าเวลาของคลิป Unbox มันไม่ลงตัวเนื่องจากว่ามันมีรายการหลาย ๆ อย่างเข้ามาในช่อง เราก็เลยต้องพยายามจัดสรรเวลาให้ลงตัว ตอนนี้ค่ะก็เลยทำคลิป Unbox ของสปอนเซอร์สลับกับคลิป Unbox ของชินชิล่าที่เรา Unbox เด็ก ๆ เข้านะคะ ก็เลยทำให้เรียกได้ว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราก็เลยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของปูทางที่เอาไว้ปูกรงอะค่ะนานขึ้น เรียกได้ว่าพี่ใช้เต็มที่เลย 3 เดือน เนื่องจากสปอนเซอร์ใจดีมากๆ เชื่อไหมว่าไม่เคยทักมาถามพี่เลยว่า พี่คลิปหนูออกเมื่อไหร่ แล้วก็เลยทำให้เราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอย่างเต็มที่ค่ะ เพราะว่าน้องออกมาให้เยอะพอสมควรอย่างที่ต้นคลิปเราบอกไป มันก็เลยทำให้ตอนนี้พี่ได้ลองใช้แบบเต็มที่เต็ม steam มากๆ เดี๋ยวพี่จะลองพามาดูอย่างแรกก่อนก็คือ ตอนแรกที่พี่วางแผนไว้ว่าพี่จะปูกรงให้ได้ 1 อาทิตย์ แล้วก็ทำความสะอาดครั้งหนึ่งดูซิว่าผลออกมามัน work ไหมนะคะ นี่ค่ะ ในกรงอันนี้นะคะจะเป็นถาดที่เราปูไว้แล้วประมาณ 7 วันนะคะ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระดาษปูทางสำหรับปูกรงเนี่ยเขาเริ่มจากในนกก่อน ซึ่งตอนนี้พี่ก็เลี้ยงนกอยู่ ซึ่งนกเนี่ย7วันมันเพียงพอ แต่พอเป็นชินชิล่าปุ๊บ ด้วยความที่ชินชิล่าเรื่องการขับถ่ายอึหรือฉี่อะไรเงี้ยค่ะ มันมีมากกว่านกอยู่แล้วละเนาะขนาดตัวมันก็พอเห็นได้ชัดอยู่ น้องก็เลยอยากจะให้ลองในชินชิล่าเพราะว่าชินชิล่าเนี่ยถ้าพูดในตระกูลสัตว์ฟันแทะเขาเป็นสัตว์ที่ฉี่น้อยละ แล้วส่วนใหญ่ชินชิล่าจะใช้กับกรงที่เป็นกรงลิ้นชัก อันนี้คือ 7 วันค่ะ ถามว่าจริงๆมันก็ดูไม่สกปรกนะคะ สามารถใช้ได้ ถ้าท่านใดที่โอเคกับการใช้ 7 วัน เพียงแต่มันจะมีนิดนึงตรงที่ว่าเนื่องจากกระดาษของปูทางอะค่ะ มันไม่ได้หนาขนาดนั้นหนูเห็นไหมอารมณ์เหมือนกระดาษห่อข้าวมันไก่อย่างที่บอกไป ด้านหลังเป็นมันทำให้น้ำมันไม่ซึมออกไป เพราะฉะนั้นคือพอเราปูแบบนี้ แล้วลูกฉี่เข้ามุมมากขึ้นบางครั้งมันทำให้ซึมลงไปที่ตัวของลิ้นชัก อาจจะต้องเอาลิ้นชักไปล้างได้ แต่ถึงเวลาเราก็เก็บรวบได้เหมือนกันนะคะเนี่ยรวบสี่ด้านแล้วก็ทิ้งได้เลย เพียงแต่อ่ะมาดูมุมนี้ค่ะ เพียงแต่อย่างมุมเนี้ยที่มันเปียกเยอะหน่อยหนูเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวถาดโอ้ยเปื้อนเลยมือจาน เอายาเขี่ยหน่อยอ่ะ ตัวถาดเนี้ยค่ะ ที่พอเราเอาปูทางขึ้นมาเห็นไหมคะว่า มันเริ่มมีการซึมไปข้างหลังละ รวมถึงตัวถาดเนี่ยค่ะ มันเริ่มมีการเปียกละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ไป 7 วัน จริงๆแล้วเราก็ยังคงต้องล้างถาดอยู่นะ เพียงแต่ว่าการเก็บทำความสะอาดก็จะง่ายขึ้น ก็เป็นลักษณะการรวบแบบนี้เลย รวบสี่มุม ตึ๊บ อย่างเงี้ยเห็นปะคะ ตึ๊บ อย่างนี้ นี่เห็นไหม อย่างนี้สี่มุมปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เก็บได้เรียบร้อย อันนี้คือแบบ 1 อาทิตย์ ถามว่า work ไหมใช้ได้ค่ะ แต่ว่ายังต้องล้างถาดอยู่ ถ้ายัง 1 อาทิตย์ ต่อไปเราลองมาดูเซต 5 วันนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างกรงนี้ละกัน อันนี้คือเป็นเซตที่เราปูกรงด้วยกระดาษปูทางไป 5 วันนะคะ สังเกตการเปื้อนไม่เยอะเท่า 7 วัน จริงๆแล้วก็ยังสามารถใช้ได้ แต่ด้วยความที่อย่างที่แจ้งไปค่ะ ชินชิล่าเป็นสัตว์ที่ฉี่เข้ามุม และส่วนใหญ่เขาจะฉี่เข้ามุมเดิมๆ เพราะฉะนั้นมุมที่เขาฉี่เนี่ย ทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอ 5 วันมันก็เริ่มแฉะแล้วเหมือนกันนี่เห็นไหม 5 วันมันก็เริ่มมีการแฉะซึมเข้าไปข้างหลังแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าปูทาง ใช้ปูกรง 5 วันก็ถามว่ารอดไหมจริงๆก็รอดนะ แต่ว่าก็ยังต้องมีล้างถาดอยู่ แต่ไม่หนักเท่า 7 วัน เพราะว่ามันซึมแค่แบบนิดเดียว อันนี้คือ 5 วัน 5 วันสำหรับพี่ยัง 50-50 แล้วแต่วิธีการเก็บก็เหมือนกันค่ะรวบปึ๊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 บแต่เห็นไหมคะว่าการรวบมันง่ายขึ้นเนี่ย ไม่ได้ดูแบบถึงขนาดนั้นประมาณนั้น อันนี้คือ 5 วันนะคะ ต่อไปเป็นการที่เราปูไว้ประมาณ 1-2 วันไม่เกิน 3 วันนะคะ นี่สังเกตว่าอันเนี้ยการเก็บทำความสะอาดง่ายสุดเลย ฉี่ยังไม่แฉะมากนะคะ ยังไม่ได้ถึงขนาดซึมลงพื้น เห็นไหม เนี่ยยังไม่ถึงขนาดซึมลงพื้น มีแค่แบบนิดหน่อยอย่างเงี้ย คือถ้าอย่างเงี้ยคือไม่ต้องล้างก็ได้ ถึงเวลาเรารวบเก็บปุ๊บ เราจะปูแผ่นใหม่ซับลงไปเลยก็ได้ค่ะ อันนี้คือลักษณะการปูเต็มที่คือประมาณสัก 3 วัน ส่วนเรื่องหญ้าเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ จริงๆต้องบอกว่า อยู่ที่นิสัยของชินชิล่าแต่ละตัว บางตัวก็ชอบกินหญ้าคุยเล่น บางตัวก็กินเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเศษหญ้าเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วปูทางเนี่ย หลักๆคือเรื่องฉี่มากกว่าว่าซับได้ยังไงบ้าง ซึ่งถ้าเป็นวัสดุปูกรงของยี่ห้อปูทางอะค่ะ จริงๆพี่แนะนำว่าถ้าให้ work สุดทำความสะอาดง่ายสุดเต็มที่คือไม่ควรเกิน 3 วัน ถามว่าเพราะอะไร ฉี่ของชินชิล่าที่ซึมอะค่ะ มันกำลังพอดีที่เราจะเก็บทำความสะอาดได้ง่าย โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเอาถาดไปล้าง แต่ถ้าถามว่าดีสุดเลยจริงๆเนี่ยก็อาจจะสัก 1-2 วันประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือดีที่สุด เดี๋ยวพี่จะมีอีกอันนึง อันนี้คือพี่ปูเอาไว้ในกรณีที่สมมุติว่าพี่ปูกรงไปแล้ว 3 วันแล้วพี่ไม่ได้ทำความสะอาดกรงไม่ได้ล้างถาดแล้วพี่วางปูทางไว้เลยจะเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉี่ที่ เหมือนมีเปียกๆอะค่ะที่ใต้กรงเนี่ยมันก็จะซึมขึ้นมาบนกระดาษนะคะ แต่ว่าพื้นกรงก็จะแห้งประมาณนั้นเนี่ยค่ะ นี่คือลักษณะของที่เราลองทำเอาไว้นะคะ อันนี้ ถ้าถามความคุ้มค่าต้องบอกแบบนี้ก่อน โดยปกติส่วนใหญ่น้องๆที่ใช้กันนะคะ จะใช้เป็นแผ่นรองซับของสุนัขที่เราเห็นกันทั่วไป ซึ่งแผ่นรองซับของสุนัขเนี่ยราคาเฉลี่ยคร่าวๆจะตกอยู่ที่ราคาประมาณแผ่นละ 9 บาท ส่วนใหญ่เราก็จะใช้กันอาทิตย์ละ 1 ครั้ง เราก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งประมาณนั้น ของปูทางเนี่ยการปูกรง 1 ครั้งแผ่นหนึ่งเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะ อยู่ที่ขนาดแต่ละขนาดด้วย แต่ว่าอย่างขนาด 60 คูณ 40อะค่ะ อยู่ที่ประมาณแผ่นละ 70 สตางค์ 1 อาทิตย์ตกประมาณสัก 5 บาท ซึ่งมันถูกกว่า ตัวที่มันเป็นแผ่นรองซับเกือบเท่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้คิดซะว่าถ้าเราต้องเปลี่ยนกรงทุกวันวันละประมาณ 70 สตางค์ 1 อาทิตย์เราเพิ่งเสียตังค่าเปลี่ยนกรงประมาณ 5 บาทเอง ไม่มีกลิ่นด้วย แล้วก็ไม่มีเชื้อโรคค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็ทำให้เด็กๆหรือว่ากรงสะอาดอยู่เสมอ ส่วนการเปลี่ยนนะคะก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าวัตถุดิบที่เขาใช้มันเป็นวัตถุดิบที่เรียกได้ว่า ปลอดภัยกับธรรมชาติ 100% แม้แต่กระทั่งแพ็กเกจที่น้องใช้เนี่ยยังสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเลย เพราะเขาคำนึงถึงเรื่องนี้มาเป็นสำคัญ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงมาเป็นสำคัญนะคะ ส่วนถ้าท่านใดสนใจเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ของเพจของน้องไว้ให้นะคะ ยี่ห้อปูทาง ท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปลองสั่งได้ค่ะ บอกเขาเลยว่ากรงของเราไซส์ประมาณไหนยังไง เพราะจริงๆเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดน้องบอกว่าเขาเริ่มมาจากการที่เขาเป็นโรงงานทำกระดาษอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาสามารถตัดให้ได้ตามไซส์ที่เราต้องการเลย เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องมีจำนวนสักหน่อยแบบรีมนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มั่นใจว่าไม่ได้แพงขนาดนั้น ยังไงลองทักไปดูนะคะ ก็บอกก็ได้ว่ามาจากทาง Fairychin นะคะ มาจากพี่เชอรี่ที่เลี้ยงชินชิล่า ไม่แน่ใจอาจจะมีส่วนลดพิเศษก็ได้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนคลิปหน้าเราจะมา unbox เรื่องอะไร สปอนเซอร์ตัวไหนยังไงติดต่อเข้ามาได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ